สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากว่าไม่ได้ไลฟ์นานแล้วก็เลยมาไลฟ์ วันนี้เสร็จงานเร็ว แล้วก็มีเวลายังไม่ง่วงด้วยก็เลยมาไลฟ์ ทุกคนเรามาทอล์กคือกันเถอะ พี่มากินข้าวยังคะ กินไปแล้ว ตอนเย็น กินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ยะลา อยู่คนเดียวเหรอคะ ใช่ค่ะ เรานอนคนเดียวจ้า สบายดีไหมคะ ก็สบายดี ทำงานหนักเหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้เหนื่อยไหมเหนื่อย อยากได้ how to จีบ introvert ค่ะพี่หมาย ก็เราว่าการจีบ introvert เหรอ น่าจะต้องแบบเอาตัวเองเข้าไปในโลกของเขาอะถ้าเขาไม่ออกมาเราก็ต้องเข้าไปเอง อยากให้พี่ไม้พักเยอะๆเยอะๆเยอะๆเยอะ คือเราก็อยากพักนะ แต่ว่าเราก็ชอบทำงานด้วย เราชอบเงินค่ะทุกคน หมายถึงว่า <laughs> ตอนนี้มันยังทำได้ไง มันก็เลยเป็น feel แบบ เรายังทำได้นะ เราก็แบบเต็มที่กับทุกงานดีกว่าอะไรเงี้ย ก็ฝืนๆหน่อยแต่ก็สนุกดีค่ะ happy นะโดยรวม พี่ไมค์ขอ3ท่า ทำอะไรดีอะ <laughs> เอาจริงป่ะไม่ได้ไลฟ์นานไม่รู้จะพูดอะไรอะตอนเนี้ย ขอกำลังใจหน่อยค่ะงานเยอะมากสู้ๆนะคะ You can do it ใครเป็นรูเมทพี่คะไม่มีค่ะเรานอนคนเดียว ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเกิดหนู กล้วยง่วง เธอไม่ต้องงง <laughs> ฉันยังไม่ง่วง ฉันเป็นมาไลฟ์เฉยๆเดินมาไลฟ์ด้วยกันไหมล่ะ หนึ่งหนึ่งก็ไปละ อ๋อ เมื่อกี้ว่าจะร้องเพลงใช่ไหม ใช่ เพลงที่เหมาะกับวันนี้สุดๆ ยามฝนเทลงมาดาวฟ้าอวยพรให้ความรักเราทั้งสองครองคู่ไปนิรันดรหากเจ้าลายหากเจ้าลายนี่แหละพอ สบายดี สบายดีค่ะ เฮ้ยกล้วยทำไมแกต้องเหนื่อยขนาดนั้นน่ะ แล้วก็เจอหน้ากันแล้วคิดถึงกันออกเต็ง <laughs> สุดๆวันนี้ฝนตกหนักมากค่ะทุกคน ก็คือจริงๆอ่ะพวกเราลุ้นกันอยู่ว่าตั้งแต่ตอนแต่งหน้าแล้วว่าเฮ้ยมันตกตั้งแต่แบบบ่ายๆเลยอะไรเงี้ยตอนเย็นๆค่ำๆมันจะหยุดตกไหมนะ ก็คือไม่หยุด <laughs> แต่ว่าแบบเรียกว่าอะไร ชาวยะลาแบบใจสู้มากเลยอะสุดยอดเลยค่ะ ทุกคนแบบยังอยู่กันแบบหน้าเวทีถึงแม้จะถือร่มกันคนละคัน แต่ว่าแบบก็ยังแบบ enjoy ไปกับแบบ stage ไปกับโชว์อะไรเงี้ยพวกเราแอบดูตอนพี่ๆโลโมโซนิกขึ้นก็แบบ ชาวยะลาโดดสุดยอด <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่มายเป็นใครในบัสคะ จริงๆไม่ได้มีเมนพิเศษ แต่ว่างานล่าสุดที่แบบคอนกินพีเจอมาคริสกับพุทธชัย น้องน่ารักอะน้องแบบฉันถูกชะตากับพุทธชัยนะพูดน้อยดี <laughs> แต่น่ารักเด็กๆเราทุกคนเลย โปรโมท Bangkok Breaking หน่อย ทุกคนคะเขาบอกอะไรไปแล้วบ้างอะเอาเป็นว่า เฮ้ย ประกาศแล้วดีกว่า เร็วๆนี้นะคะ ทุกคนกำลังจะเข้า Netflix แล้วนะคะ วันที่ 26 กันยายนนะคะ เข้าทาง Netflix แล้วนะคะ Bangkok Breaking ฝ่านรกเมืองเทวดานะคะ ทุกคน อยากให้รอดู จริงๆ เพราะมันแบบเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์มาก สุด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 ส่วนตัวชอบ เพราะว่ามันเป็นหนังแอคชั่นที่ทำถึงอะในความรู้สึกเรานะก็คือแบบถ้าในความรู้สึกเรารู้สึกว่ามันทำถึงแล้วมันก็มอมแมมแบบมอมแมมจริง คือสวยซีนเดียวเท่านั้นแหละ แล้วก็ที่เหลือก็เละเทะว่ากันไป แต่ว่าฉันมีความสุขนะ ฉันรู้สึกว่ามันคือ character เขา มันคือเรื่องราวของเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เต็มที่ซุย แชร์ให้ฟังก็คือตอนไปถ่ายอ่ะมันมีแบบเราก็ต้องแต่งหน้าก่อนถ่ายก่อนอะไรใช่ป่ะแต่ว่าการทำเรื่องเนี้ยกลับบ้านเช็ดหน้าปุ๊บสิ่งที่เหลืออยู่บนหน้ามีแค่คิ้วที่เหลือไปหมดแหละที่เหลือคือแบบจริงๆแล้วฉันนอนสภาพนั้นได้เลยอ่ะมอมแมมสุดๆค่ะทุกคนอยากให้ดูสนุกสนุกคิดว่า happy กันนะถ้าแบบคาดหวังกับการดูแอคชั่นอะไรเงี้ยสนุกเรื่องนี้เป็นภาค2ของมหานครเมืองหลวงนะคะจริงๆถ้าให้พูดมันคือภาคแยกค่ะเหมือนแบบภาคก่อนอันนี้มันคือ Bangkok มหานครเมืองหลวงใช่ไหมที่เป็นพี่เวียพี่ออมที่เป็นซีรีส์ใช่ไหมคะอันนั้นนะคือตอนหนึ่งมันคือเรื่องของแบบเรื่องราวของกู้ภัยในซีรีส์แต่ภาคเนี้ยคือภาคแยกที่เป็นพี่ก็คือวันชัยออกมาแล้วก็เจอเรื่องราวต่างๆหมายความว่าถ้าใครไม่เคยดูซีรีส์ก็สามารถดูเรื่องนี้ได้นะคะทุกคนตัวละครเดิมก็คือพี่เวียที่เหลือก็คือห่อไปด้วยชั้นพี่ดูคนใหม่สนุกเราชอบ character โดยตัวที่เราเล่นถึงมันตลกอ่ะนิดนึง <laughs> ไม่รู้อยากดูก็ค่อยมาแชร์กันแล้วกันว่าคิดว่าตัวเมจิเป็นยังไงที่มาหนูขอโทษไม่ได้ไปดูเยอะไม่เป็นไรถึงทุกคนนะคะแบบการแบบมาดู4EVE อะไรเงี้ยเอาที่ทุกคนบอกเลยนะมันโอเคไม่เป็นไรทุกคนแบบมีชีวิตเองมันโอเคมากจอยๆกันมีเวลาว่างก็ค่อยแบบมาเจอกันก็ได้ไงผมสวยคะคือถ้าเป็นเมื่อก่อนอะก็จะตอบอย่างมั่นใจอยู่หรอกแต่ว่าตอนเนี้ยทำยังไงให้รักษาสภาพที่มีอยู่อาจจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องมากกว่า <laughs> คือพอเราเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเนาะเราก็มีทำสีเปลี่ยนลุคบ้างอะไรบ้างมันก็เสียค่ะทุกคนใช่ทุกวันนี้ก็เลยเข้าโหมดแบบผมดำทุกคนไม่เห็นเราผมสีไปอีกนานนานเลยค่ะไม่ต้องคาดนะคะเพราะว่าจะไม่ทำแล้วรอไปเลยนะจ๊ะก็ช่วงนี้ก็พยายามแบบสระผมครีมนวดหมักผมอะไรแหละค่ะอะไรว่าไปทรงๆนั้นพยายาม maintain สิ่งที่มีอยู่มากกว่า 4EVE จะมีเพลงใหม่ไหมเพลงอะมันมีอยู่แล้วค่ะแต่จะปล่อยตอนไหนเฉยๆเราทำเพลงเรื่อยๆแหละค่ะจะมีตอน3ไหมคะก็น่าจะมีแหละน่าจะมีแต่ตอนไหนไม่รู้นะพี่มาลงไลฟ์กี่โมงคะวันนี้อาจจะ สองทุ่มครึ่ง ซึ่งอีก2 นาทีนั่นเอง นอนคนเดียวเหงาไหมไม่เหงาค่ะ เราชอบนอนคนเดียวมาก <laughs> เราชอบนอนคนเดียวสุดๆเลย ไม่แต่มีผลนะ เพราะว่าเหมือนพอแบบพวกเราขึ้น stage อะไรมาใช่ป่ะมันก็แบบแต่งหน้าโน่นนี่นั่นปุ๊บมันก็แบบเหนียวต้องอาบน้ำล้างหน้าสระผมอะไรว่าไปอย่างเงี้ย แล้วพอหลายคนมันก็จะสิ่งแล้วเราอ่ะเป็นคนช้า เหมือนเป็นคนแบบถ้าทำงานเสร็จแล้วจะรู้สึกว่า โอ๊ยอะไรเงี้ยแล้วเกรงใจคนอื่นก็เลยแบบ happy กับการนอนคนเดียวมาก <laughs> ถ่าย MV ไปกี่ตัวแล้วครับ อุ้ยไม่รู้เลยอะ อยู่จังหวัดอะไรตอนนี้อยู่ยะลาค่ะ อยากเจอพี่ไมค์ตัวจริงเลยค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสมาเจอกันค่ะ <laughs> พี่ไมค์ชอบสาวลาวไหมคะ สาวลาวอันนี้ไม่แน่แต่ชอบอาหารลาวค่ะ อร่อยมากเลย แฮนนาพาไปกินคราวที่แล้ว แบบ very good so good มากๆ ฟิฟจะมาขอนแก่นอีกไหม ไม่รู้อะถ้ามีงานก็คงไปค่ะ แต่น่าจะได้ไปแหละขอนแก่นดูไปบ่อยนะ กินชาเย็นให้ได้นะ ครับ มาทุกคน สองทุ่มครึ่งแล้ว จะไปแล้วจ้า ฉันจะไปแล้วจ้า ค่ะ เดี๋ยวไปแล้วค่ะทุกคนไปจัดการตัวเองอาบน้ำสระผมใดๆ บ๊ายบายนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่ครั้งหน้า ถ้ามี feel บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ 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 บ๊ายบาย ทุกคนพักผ่อนนะคะ เราก็จะไปพักผ่อนแล้วจ้า บาย บาย บายบายค่ะ Good night ค่ะ หลับไม่ฝันค่ะ บาย